ในวิดีโอนี้เราจะแสดงวิธีการปรับเทียบเข็มทิศบนนาฬิกา Garmin Outdoor Multisport ของคุณ ซึ่งรวมถึงนาฬิกาซีรีส์ Enduro Epic Fenix Instinct Tactic หรือ Mark นาฬิกาของคุณได้รับการปรับเทียบจากโรงงานแล้ว และตั้งค่าให้ปรับเทียบอัตโนมัติโดยค่าเริ่มต้น อย่างไรก็ตามเราแนะนำให้ปรับเทียบเข็มทิศเป็นครั้งคราว หากคุณพบพฤติกรรมของเข็มทิศที่ผิดปกติ เช่นนาฬิกาของคุณอาจต้องการการปรับเทียบ หลังจากเดินทางไกลหรือหลังจากเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างรุนแรง สิ่งแรกที่เราต้องทำคือให้แน่ใจว่า เราอยู่ในพื้นที่กว้างๆ ให้ห่างจากอาคาร โลหะหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใด ๆ ที่อาจก่อให้เกิดการรบกวนได้ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดจะรบกวนกระบวนการปรับเทียบ การปรับเทียบนาฬิกาในตำแหน่งเดียวกัน กับตำแหน่งที่คุณจะใส่นาฬิกาจะมีความน่าเชื่อถือมากกว่า ตอนนี้ให้ตรวจสอบว่านาฬิกาถูกผูกให้แน่นกับข้อมือที่คุณใส่นาฬิกาเป็นปกติ จากนั้นเปิดเมนูการตั้งค่าโดยกดและกดค้างที่ปุ่มเมนู นาฬิกาส่วนใหญ่จะต้องให้คุณเลื่อนลง และเลือกตั้งค่าหรือ Watch Setting ด้วยปุ่ม GPS หรือ Start Stop นาฬิการุ่นใหม่จะต้องให้คุณเลื่อนลง และเลือกการเชื่อมต่อ ตอนนี้ไปที่เซ็นเซอร์และอุปกรณ์เสริม สำหรับรุ่นต่างๆ เช่น Instinct 2 Epic Gen 2 และ Series Mark ให้ใช้ปุ่มดาวเพื่อไปยังเซ็นเซอร์และอุปกรณ์เสริม ตอนนี้เลือกเข็มทิศจากรายการ จากนั้นเลือกปรับเทียบตามด้วย Start หน้าจอจะแสดงภาพแสดงวิธีการหมุนนาฬิกาเพื่อให้การปรับเทียบสำเร็จ ต่อไปเราจะทำการเคลื่อนไหวแบบตัวเลข 8 ขณะหมุนหน้าจอนาฬิกาลงครึ่งหนึ่งระหว่างการเคลื่อนไหว คุณควรได้ยินเสียงและหน้าจอจะแสดงว่าการปรับเทียบสำเร็จ หากมีเหตุผลใดที่นาฬิกาแสดงว่าการปรับเทียบล้มเหลว ลองทำกระบวนการนี้อีกครั้ง และเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม สำหรับความช่วยเหลือเพิ่มเติม โปรดดูวิดีโออื่น ๆ ของเราหรือเยี่ยมชมเราได้ที่ support.garmin.com.